ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วจะไปไหนไปซื้อนมไงเมืองมา ไป อ้าวเจ้าเมืองนี้เขาทำอะไรอยู่ ใครขายของ แล้วเจ้าเมืองขายของไหม วันนี้ก็ มารับ ไปโรงเรียนตอนนี้เรารับกลับบ้าน หาจามินนะ เอาไปซื้อขนม
ไปตรงนี้ก่อน
ไปไหน ไม่เราจะไปนู่นก่อน ไม่อย่างนั้นป้าไม่ไปซื้อ ไม่ไปซื้อที่นู่นมา
ไม่ได้ซื้อ
ไปไหน ดูทำอะไร เจ้าเมืองทำอะไร
เดี๋ยว200ยังไม่ใช้
เหลือ200ยังไม่ใช้โอเคมาติ๊กบัตรไป เดี๋ยวไปซื้อที่นู่นไปซื้อที่นู่น มา ตอนนี้ก็มารับลูกๆ กำลังเดี๋ยวขึ้นรถมา เจ้าเมืองมาฝั่งนี้ลูก โอเค ไปขึ้นรถขึ้นรถ โอเคก็ขึ้นรถไฟไปขึ้นรถเร็วรีบขึ้นรถเร็ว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 